คดีนี้มูลค่าความเสียหายตกกระจายเหมือนกันนะพอรวบรวมเสร็จจนวันนี้เขาว่า เก้าพัน ล้านบาท
อืมและบางคนพูดว่าน่าจะเกินกว่านี้เพราะณตอนนี้หลายคนก็ค่อยๆปรากฏตัวกันออกมานะครับแต่เช่นกันหลายคนก็ยังไม่อยากปรากฏตัวเพราะว่าคนที่เสียหายเยอะมากที่ก็เป็นคน
มีชื่อเสียงนะ
ในมีชื่อเสียงในระดับในระดับก็เป็นคนสำคัญเพราะว่าหมอบุญก็เป็นคนมีเครดิตนะ
ก็ใช่
เห็นรวมรวม สิ่งบริษัทที่เขาถือหุ้นอยู่มาเขาถือหุ้นหลักหมื่นล้านนะ
โอ้โห
อืมแล้วก็ไปชวนคนลงทุนในโครงการต่างๆเราจะเห็นนะฮะผมอ่านจนผมตาแฉะเลยว่าเขามีโครงการอะไรบ้าง
อ่า ซึ่งโครงการแต่ละโครงการคือคือพูดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่เรียกว่าดูน่าเชื่อถือมากๆแล้วคนจะมาร่วมหุ้นหรือร่วมลงทุนก็ก็ต้องเป็นแบบระดับเดียวกับท่านอ่ะ
ก็จะมี แล้วมันก็มันก็เป็นความไม่สงสัยว่าคนคนนี้จะสามารถทำโครงการนี้ได้เพราะเขามีเครดิตและเราเข้าใจว่าเขายังเป็นผู้บริหารและเป็นเจ้าของโรงพยาบาลธนบุรีอยู่
อ่า ค่ะ
แต่จริงๆถ้าไปดูหุ้นเนี่ยเขาเป็นเขาขายหุ้นไปแล้ว
ขายหุ้นไปแล้ว
นะครับเหลือแบบ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเหลือน้อยมากนะฮะแต่ว่าหนึ่งในหุ้นใหญ่ยังมีอดีตภรรยาอยู่แต่เป็นอดีตภรรยาแต่คำว่าอดีตภรรยาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเลิกกันเพราะว่าเขา
ค่ะ ทางกฎหมายที่
เป็นเป็นคนละคนเป็นคนที่ไม่มีความเกี่ยวพันกันในโลกมนุษย์นี้แล้วหรือว่าเป็นการเลิกทาง
อ่า ทางคดีหรือทางกฎหมายใดๆอ่าใช่
อืมทางเทคนิค เท่านั้นเราไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามองว่าภรรยากับลูกยังถือหุ้นใหญ่อยู่ก็สองคนนี้ก็ถือว่าอยู่ในท็อป ไฟว์ ของผู้ถือหุ้นหลัก
ของผู้ถือหุ้น
ของธนาคารอยู่เพียงแต่ว่าธุรกิจอื่นๆที่เขาบอกว่าเขาจะลงทุนแล้วมีการแถลงข่าวกันไปเยอะแยะก็จะเป็นแบบธุรกิจที่วนเวียนอยู่รอบความสุขภาพ
ค่ะ อืม
เช่นชวนกันทำ wellness ระดับภูมิภาค
ค่ะ
ชวนกันทำลักษณะคล้ายๆโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านพักคนชราแล้วมีโรงพยาบาล
ค่ะ
ธนบุรีอยู่ในโครงการด้วย
อยู่ ค่ะ
บลาบลาบลามีแบบศูนย์มะเร็งมีอะไรแบบเนี้ย
โอ้เยอะมาก มีศูนย์มะเร็งมีทั้งโครงการโรงพยาบาลในลาวสามแห่ง
อืม
นะโครงการร่วมทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนามอีกนะแล้วก็แบบ ใช้งบประมาณในการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องไอทีทางด้านทางการแพทย์อีก
อืม
เยอะมากจริงๆ
ใช่แล้วเขาก็ชวนคนลงทุนนะฮะจนตอนนี้มีคนถามด้วยซ้ำว่าเอ๊ะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์สามารถไปชวนคนลงทุนนอกตลาดหลักทรัพย์ได้เหรอปกติแล้วระดมทุนมันต้องระดมผ่าน
มันต้องระดมระดมทุนก่อนที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
เออผมผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าเขาใช้อีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทใหม่แล้วก็อาจจะแบบ
ค่ะ
power by หรือ manage by
อ่า
ตัว ที เอช จี ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของเขาอีกทีนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นบริษัทเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้รายละเอียดช่างมาเถอะนะฮะแต่ณตอนนี้ ก็เป็นอันว่าเรื่องมันก็อยู่ตรงนี้นะครับเขาก็ปฏิเสธแหละว่าก็คือทางอดีตภรรยากับลูกก็บอกว่าถูกปลอมลายเซ็น
ถูกปลอมลายเซ็น
อืมผมพูดตรงๆว่าผมตอบไม่ถูกเลยว่าเอาแค่ว่าข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้นะขนาดแค่จะเลือกเชื่อยังไม่รู้จะเลือกเชื่อตรงไหนเลย
อ่าใช่
ฉันจะเชื่อใครดีวะ
ไม่แต่ว่าถ้าถูกปลอมลายเซ็นจริงๆมัน คำนี้มันยังใช้ได้กับ โลกในปัจจุบันนี้จริงๆเหรอ
ก็อาจจะไม่มีคนสงสัยอะเพราะคนไม่คนไม่สงสัยเขา
เพราะว่าเครดิต
อืม อืม
แต่จริงๆเรื่องการปลอมลายเซ็นเนี่ยใน ในทางกฎหมายอะ ตรวจสอบไม่ยากเลยนะพี่
ใช่นี่เขาตรวจสอบแล้ว
ใช่ตรวจสอบไม่ยากเลยอะเพราะเขาก็จะให้เราอะไปนั่งเซ็นลายเซ็นซ้ำไปซ้ำมาหนิงเคยโดนนะเลขเอ่อฝ่ายบัญชีปลอมลายเซ็นไปเบิกเช็คใดๆ
อืม
เขาให้เรานั่งเซ็นซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแล้วเขาส่งตรวจสอบเนี่ยไม่เกินวันสองวันเรารู้เลยว่าเช็คไปนั้นนะถูกปลอมไม่ถูกปลอม
อืมอืมมันจะมีน้ำหนักเบาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แต่เขาให้เราเซ็นทีนะพี่อัน
หนักเบาหนักเบา
ห้าร้อยห้ามหยุดเซ็นไป
ห้าร้อยเซนห้าร้อยครั้งเงี้ยเหรอ
ห้าร้อยห้าร้อยครั้งห้ามหยุดห้าร้อยครั้งห้ามหยุดอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม Green Morning Show.